สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพรักทุกทุกท่านนะครับวันนี้ช่องโตหลงกรุงมาขอต่อเรื่องเหรียญกาญจนาเพื่อจะได้ต่อเนื่องกันนะครับ จากอาทิตย์ที่แล้วได้ลงกันไว้นะครับ ท่านผู้ชมครับ เหรียญกาญจนาต่อไปนี้ฝากท่านผู้ชมช่วยพิจารณากันหน่อยนะครับ นะจากครั้งที่แล้วได้ลงกันไว้นะครับเรื่องเหรียญกาญจนาเป็นพระเศียรกลับหัวนะครับนะอันนี้นะครับนะอันนี้คือย้อนจากคลิปที่แล้วเมื่อหกวันที่แล้วนะครับ แต่ต่อไปนี้จะมีเหรียญกาญจนาเช่นกันนะครับ นะแต่เป็นเหรียญกาญจนาพิเศษมากๆนะครับและก็ฝาก ทุกๆท่านนะครับว่า มันมีจริงหรือไม่นะครับนะ เดี๋ยวท่านผู้ชมมาชมกันนะครับว่าเหรียญที่ผมกล่าวนี้คือเป็นเหรียญลักษณะแบบไหนนะครับ นี่นะครับท่านผู้ชม ท่านผู้ชมดูให้ดีนะครับ นี่เป็นเหรียญกาญจนานะครับปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า เช่นกันครับและก็รับประกันว่าเป็นเหรียญแท้แน่นอนนะครับ ท่านผู้ชมดูดีๆนะครับว่า มีหรือไม่นะครับ อย่างที่ผมเคยกล่าวเอาไว้เมื่อคลิปที่แล้วนะครับว่าเหรียญกาญจนานั้นมีการผลิตจำนวนมากนะครับเพราะฉะนั้นโอกาสที่จะมี error coin นั้นค่อนข้างจะสูงนะครับ นะแล้วก็เหรียญ กาญจนาเหรียญนี้นะครับ นะท่านผู้ชมดูดีๆนะครับ เอาละครับท่านผู้ชมดูนะครับอ่าอันนี้ด้านขอบเหรียญนะครับเป็นฟันเฟืองสลับเรียบนะครับก็ถือว่าปกติ แต่อีกฝั่งหนึ่งครับเป็นฝั่งก้อยนะครับอ่าทั้งสองฝั่งนะครับ ท่านผู้ชมคิดว่าเป็นยังไงบ้างครับ มันมีจริงหรือไม่นะครับเหรียญกาญจนาที่มีลักษณะอย่างนี้นะครับ ถ้าใครมีนะครับพิมพ์คำว่า เก้า นะครับ ว่าถ้ามีจริงนะครับ พิมพ์คำว่า กอไก่จุดเก้านะครับอ่ากอไก่ก็คือกาญจนานะครับ เก้าก็คือมีจริง อ่าท่านผู้ชมลองเข้าไปดูค้นหาดูนะครับที่บ้านเผื่อใครมีนะครับ แต่ใครมีอย่างนี้นะครับนะช่วยพิมพ์เลยครับกอไก่แล้วก็เก้านะครับ ผมก็อยากจะทราบเหมือนกันว่ามีเหรียญกาญจนาแบบนี้จริงหรือไม่ในประเทศไทยเรานะครับ อ่า อันนี้เปรียบเทียบจากเหรียญจริงนะครับแต่เหรียญอันนี้นะครับเป็นเหรียญแท้นะครับอ่า เป็นเหรียญแท้แน่นอนนะครับ แต่ว่าอยากจะรู้ว่ามันมีจริงหรือไม่แค่นั้นเองนะครับเพราะว่าไม่เคยได้พบเห็นกันเลยนะครับ ฝั่งซ้ายนะครับเป็นเหรียญที่มีพระเศียร ก้อยแล้วก็ หัวนะครับปกตินะครับส่วนด้านฝั่งขวานะครับมี เป็นฝั่งก้อยทั้งสองด้านนะครับนะ อันนี้จะเปรียบเทียบให้ดูนะครับฟันเฟืองสลับแผ่นเรียบนะครับ เอาละครับท่านผู้ชมได้ชมกันไปแล้วนะครับ ท่านผู้ชมได้ชมไปแล้วนะครับท่านผู้ชมคิดว่ายังไงนะครับมีหรือไม่นะครับถ้าไม่มีพิมพ์กอไก่กอไก่ก็คือกาญจนาครับแล้วตามด้วยศูนย์ครับผมอ่าอันนี้ก็ช่วยกันโหวตดูนะครับ ผมอยากทราบเหมือนกันว่าเหรียญแบบนี้มีจริงหรือไม่แต่ ของแท้หรือไม่อันนี้รับประกันว่าเป็นเหรียญจริงเหรียญแท้แน่นอนนะครับ แต่อยากทราบว่าที่เป็นฝั่งก้อยสองฝั่งนั้นใช่หรือไม่ใช่ กอไก่ตามด้วยเก้า คือใช่ถ้าไม่ใช่กอไก่ตามด้วยศูนย์ครับท่านผู้ชมร่วมสนุกกันนิดหน่อยนะครับ เอาละครับให้ท่านผู้ชมได้ชมเพื่อความสวยงามแต่เหรียญสวยงามนะครับ อันนี้คือผมลงครีมเพื่อจะขัดเขม่าออกให้มันสวยงามนะครับแต่ไม่ได้ทำลายผิวของเหรียญแน่นอนนะครับท่านผู้ชมครับ แต่ท่านผู้ชมท่านใดต้องการเหรียญนี้ไปครอบครองนะครับติดต่อผมไปได้นะครับที่ทาง เฟซบุ๊ก โตหลงกรุง หรือใครมีเหรียญอย่างนี้นะครับผมก็ยินดีนะครับรับซื้อเช่นกันนะครับเหรียญพระเศียรกลับด้วยนะครับ พระเศียรกลับติดต่อได้นะครับที่ช่องโตหลงกรุงนะครับพระเศียรกลับ แล้วก็เหรียญลักษณะอย่างนี้ เอาละครับสำหรับวันนี้ก็ต้องกราบขอบพระคุณท่านผู้ชมทุกๆท่านนะครับที่ร่วมกันโหวตนะครับอย่าลืมนะครับกเก้ากับกศูนย์ รอบหน้ามีเหรียญดีมีมงคลอะไรโตหลงกรุงนำมาให้ท่านผู้ชมได้ดูได้พูดคุยกันอีกแน่นอนครับสำหรับวันนี้กราบขอบพระคุณทุกๆท่านครับสวัสดีครับ